คือรู้จัก Yacco มานานมากเลยค่ะ ก็เวลาไปเดินตามห้างหรือเวลาเห็นคนใส่ชุดแบรนด์ Yacco นะคะ ดูออกเลยค่ะว่าเป็นแบรนด์ Yacco ค่ะ
รู้จักมาก็น่าจะ สามสี่ ปีนะคะ จากที่พี่ๆใส่ในกลุ่มเนี่ย เพราะว่าใส่แล้วดูสวย ดูสบาย แล้วดูดีด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึง flow แล้วตัวเราเองก็คิดถึงท้องฟ้าค่ะ เพราะเป็นคนที่ชอบมองท้องฟ้าก้อนเมฆก็เหมือนกับแบรนด์ Yacco ค่ะ ที่ใส่แล้วสบายดูสบายตาค่ะ
โฟลว์ของพี่น่าจะเป็นน้ำหรือคลื่นน้ำตกกลายเป็นโฟลว์เนี่ยก็คือสามารถที่จะไหลลื่นตามเหตุการณ์ตามงานตามสภาพบรรยากาศได้ดีเข้าได้ดีทุกอย่าง
ใส่แล้วดูเท่ ไม่จำเป็นว่าแบรนด์ Yacco ดูแบบผู้ใหญ่ไม่เหมาะกับตัวเรา หลังๆรู้สึกว่าเห็นคนใส่หลากหลายมีความรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับเราเอามา mix and match อะค่ะ
ถ้าหนึ่งประโยคพี่บอกสั้นๆว่าใส่แล้วสนุก <chuckles>